สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อเรื่อง แอมป์กีตาร์โปร่งของ Godon นะครับ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นใหญ่กว่า รุ่นที่แล้วเรารีวิวไว้แล้วนะครับ ใหญ่กว่าฮะความกว้างเต็ม 12 นิ้วเลยนะครับ ฟุตกว่าเลยด้วยนะครับ ความสูงเท่าเดิมฮะ 10 นิ้วนะครับ รุ่น 40 วัตต์ได้ดอกลำโพงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ไฮไลท์ของแอมป์ Godon เนี่ยมันอยู่ที่ลำโพงตัวนี้ นะครับ ส่วนใหญ่แอมป์เล็กๆเนี่ยเขาจะมีลำโพงแค่ดอกเดียว ตัวนี้ดอก 8 นิ้วนะครับ แต่ตรงนี้มี tweeter ไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่จะมี tweeter ที่แยกออกมา ไม่ได้รวมกันอยู่ในกลางวูฟเฟอร์เนี่ยนะฮะ อันนั้นเสียงจะแบบ ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันไม่ดีเท่ากับระบบแยกเสียงแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือขนาด 40 วัตต์นะฮะ เป็นรุ่น A40 นะครับ ยังคงความน่า ทึ่งเหมือนเดิมก็คือว่ามันเป็นแอมป์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จได้นะครับ ดังนั้นการใช้งานนอกสถานที่เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ work มากนะครับ โอเค เรามาดูทางด้านหลังมัน ข้างๆก่อน อันนี้เนี่ยเขามี รูนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อะไรฮะ เป็นรูสำหรับเสียบเสา หมายถึงเวลาที่เราไปใช้งานนอกสถานที่เนี่ย ถ้าเรามีขาลำโพงเราสามารถตั้ง มันก็จะตั้งเป็นตะแคงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้จะมีรายละเอียดมากกว่าตัว 20 นะครับ โอเค ไมค์เข้าตรงนี้นะ อันนี้เหมือนรุ่น 20นะคือก็มีไมค์กับตัวโทนปรับทุ้มแหลมตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้กีตาร์ ฟังก์ชันยังเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็คือควบคุม เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ SD card ได้บลูทูธได้USB ได้เหมือนเดิมนะครับ DI out นะครับ phone เหมือนเดิมครับ อันนี้พิเศษกว่าก็คือเสียบกีตาร์ได้ 2 ตัวเลย หมายความว่าในแอมป์ตัวนี้เนี่ยมัน input ได้3 channel พร้อมกัน ก็คือไมค์นะครับ ไมค์จริงๆก็เป็นกีตาร์ได้นะ แต่ว่าเอาเป็นไมค์กันแล้วกันนะครับ แล้วกีตาร์2ตัวตรงนี้อิสระตรงนี้นะครับ มี EQ ฮะ ถ้ารุ่น 20 วัตต์จะไม่มี EQ จะเป็นโทนอย่างเดียว อันนี้เป็น volume ของกีตาร์ แต่ว่า กีตาร์2ตัวนี้จะต้องควบคุมด้วย volume แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมที่ตัวกีตาร์เอาเรื่องของ balance นะครับ ก็EQ 3 band ครับ เป็น treble middle bass นะครับ แล้วก็ level ของ reverb ยังควบคุมรวมกันทั้งหมดนะฮะ อันนี้เป็นช่อง สำหรับเสียบ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ โอเค เราจะลองฟังเสียงกัน เปิดขึ้นมาสวิตช์อยู่ตรงนี้ข้างหลังนี้นะครับ เปิดแล้ว ลองดูความสามารถของ EQ กันสักหน่อย นะครับ อันนี้เบสปิดหมดเลยนะครับ เอา treble ลงฮะ อันนี้คือเสน่ห์ของเวลาที่มันมีลำโพง ทวิตเตอร์ ต่างหากเนี่ยเวลาเรา boost ตัว treble ขึ้นเนี่ยเสียงมันจะสดใส reverb ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ